เป็นหกนาฬิกา สี่สิบห้านาทีจะตีระฆัง เพราะมีกิจกรรม ทอดผ้าบังสุกุล แล้วก็ ชาปนกิจ รายชื่อ แล้วก็ เก้านาฬิกา พอดี อาตมาต้อง ไป โรงพยาบาล ก็เลย เลทเวลาขึ้น เร็วขึ้น หลายท่านก็ฟังแล้วเข้าใจ มากันตั้งแต่เช้า เมื่อกี้เดินไปทางคุณแม่สาร มิ่งโมลี กับคุณ คุณตา จริงๆก็ชื่ออะไรไม่รู้ อำพงอำพรอะไรกันนั่นละมั้ง น้องเจ้าสีไพร ก็มอ เอาธรรมหกโมงรี เพื่อว่าไม่ทัน แล้วก็ เมื่อกี้ เดินตรวจตราดู ความเรียบร้อย เพราะว่าเมื่อเช้า พระเวรไม่ได้ตีระฆัง สรุปคือไม่ได้สวดมนต์ทำวัด อาตมาก็ลุกขึ้นนั่ง ฉันกาแฟแล้วก็ภาวนาสักชั่วโมงเศษ ในเมื่อไม่ได้สวดมนต์ทำวัดนั่นหมายความว่าการดูแลสถานที่ก็จะ ชะงัก เพราะว่ารอมายก ถาด ปูเสื่อจบ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ต้องกวาดและเช็ดก่อน เพราะนั้นเมื่อกี้เดินที่หอที่สวดอภิธรรมเมื่อคืนจึงรู้สึกว่ามี มีฝุ่น มีทราย อย่างนี้เป็นต้น พอดีเดินผ่าน คุณแม่เกสร สุวรรณสว่าง ปรารภ เชิงบนบน ว่า ไม่ค่อยมีใครมาส่งเลยตอนนี้เขาลุกขึ้นเขาก็รีบไปทำงานหมด ต้องอาศัยคนอื่นก็บัง หรือไม่ก็ มาส่งแล้วก็รีบ ไปทำงาน เดี๋ยวไอ้ขากลับกำลังมองอยู่เนี่ยว่ากลับเรื่องที่ไหน อย่างนี้เป็นต้น นะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ย อาตมาไป ที่ศาลายางขาคีม แล้วก็ ง่ายก็บอกไปว่าเนี่ยวัดบ้านเก่า
สบายดีนะคะ สบายดี
แล้วก็ก่อนถึงวัดตาขันอีกหนึ่งชุด ก็บอกไปเนี่ยวัดตาขัน
แล้วลุงอ่ะ
แล้วก็
ลุงมาไหม
ขวามือวัดหนองงาน
ลุงมาไหม
แผ่นมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ จากที่ ระยองโปรเจกต์ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งแผ่นหนองคอกหมู สองแผ่น
สวัสดีค่ะแม่
หนองตะแบกกับหนองว่า พร้อมกัน ที่ตาที่บ้านเก่า แผ่นก็ค่อยหายไปเรื่อย เพราะอะไรเช่นยกตัวอย่างที่ระยองโปรเจกต์ต้องขึ้นหมดทุกวัดแผงเดียว พอมาถึง วัดตาขัน ถึงที่วัดตาขัน อีกหนึ่งชุด วัดตาขันมันเลี้ยวซะแล้ว วัดหนองงานมันเลี้ยวซะแล้ว เพราะฉะนั้น ที่เหลือมันจึงลดลง พอมาถึงปากทางศาลาเจ๊ร้องไห้มันเลี้ยวเข้าวัดบ้านเก่าไปแล้ว ป้ายต่อไปแผ่นมันก็หายไปหายไปจนกระทั่งเหลือถึง ถึงสี่แยกคลองขุด จะเหลือแผ่นเดียว คือแผ่นของหนองคอกหมูเท่านั้นค่อยๆไล่ทิ้งไปทีทีจุดละจุด ครับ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 แต่ไม่ทำ นะครับ เมื่อวานก็เลยขอ นะ ตำบลอื่นเนี่ยเวลาเขาอนุมัติงบเนี่ยมันง่ายแต่ตำบลตาขันเนี่ยอนุมัติงบยากมาก อ่ะ เราจึงไม่ค่อยมีอะไรก็ไฟฟืนไม่ค่อยมี ในขณะที่ตำบลอื่นเนี่ยเขา พร้อม ว่าตรงๆเนี่ย เพราะนั้นอาตมาจึงเคยชมคุณพ่อจำเนียร ศรีดา โอ้ อบต เดี๋ยวพรุ่งนี้วันไหล ไม่ได้ ชวน ไอ้โนแอลกับหลวงปีมั้ง ทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงกันดีกว่า สงน้ำพระ เนาะใครก็สงน้ำพระสงไปเราก็ทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง ไม่ใส่ถุงนะครับ กินที่นี่ กินถ้วยโฟม เดี๋ยวดูงบประมาณในกระเป๋าก่อนว่ามีพอจะได้ไหม พร้อมนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอกราบนมัสการหลวงพ่อสุทัศน์ธรรมาภิรมย์ รองเจ้าคณะอำเภอบ้านค่าย เจ้าอาวาสวัดหนองคอกหมู พร้อมพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปครับ ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้นั่งอาสนะเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านกราบพระ บูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอเชิญตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ บูชาพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิปูชายะขอเชิญกันนะหลวงพ่อกัน สาธุมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติงยันติ
สา
สิเลนะโภคสัมปทา
สา
สิเลนะนิพพุติงยันต
สา
ิ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะภันเต
นะ